ห้าเหรียญที่น่าจับตานะครับถ้าเกิด Bitcoin ปรับตัวลงไปถึงจุด peak นะครับมีเหรียญอะไรกันบ้างเดี๋ยวคลิปนี้เราไปไล่ดูกันครับ การลงทุนในตลาดคริปโตเคอเรนซีนะครับมีความเสี่ยงสูง เพื่อนๆต้องศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนกันนะครับแล้วในคลิปนี้เราไม่ได้มีเจตนาที่จะแนะนำการลงทุนแต่อย่างใดนะครับแต่เป็นการ sharing ความรู้นะครับในเรื่องของเทคนิคนะครับแล้วก็ตัวพอร์ตและ sample นะให้เพื่อนสามารถนำความรู้ไปต่อยอดกันได้ครับและสำหรับเพื่อนนะครับที่ไม่มีเขาของ โอ เค เอ็กซ์ นะก็สามารถ register ผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับก็จะมีส่วนลดค่าธรรมเนียมในการเทรดให้กับเพื่อน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดชีพเลย นอกจากนั้นนะครับเลยมีกลุ่ม Open Chat นะที่เพื่อนสามารถเข้าไปพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องการวิเคราะห์กราฟทางด้านคริปโตนะครับเพื่อนที่สนใจก็คลิกลิงก์ด้านล่างเลยนะครับแล้วเราเข้าไปตัวหน้าจอตัว Trading View แล้วนะครับก่อนอื่นเนี่ยอาจารย์เพื่อนดูถึงตลาดภาพรวมก่อนนะว่าตอนนี้มันเป็นยังไงนะครับก่อนที่จะไปอัปเดตนะถึงตัว ห้า เหรียญที่เรามองไว้นะครับว่าถ้าตลาดมีการปรับตัวลงไปถึง bottom หรือว่าจุด peak จริงๆเนี่ยพวกเหล่า ห้า เหรียญตรงนี้น่าสนใจมากๆนะครับคราวนี้ในฝั่งของ บี ที ซี นะครับเรามีการวิเคราะห์นะให้เพื่อนดูถึงกล่อง ด้านบนก่อนแล้วกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าก่อนหน้านี้ตรงช่วงนี้เรามองว่าจุดนี้เป็นจุดที่จะตัดสินนะครับถ้าเกิดมีการเบรกขึ้นไปเหนือ สองหมื่นสองพัน เนี่ยที่เราได้มีการวางแผนไว้เนี่ยจะทำการวิเคราะห์กราฟวางแผนใหม่นะครับแต่ตอนนี้มันมีการปรับตัวลงมาตามที่เราคาดการณ์ไว้เลยตอนนี้ position ของเรามีเงินสดค่อนข้างเยอะนะครับไม่ได้มีการเปิดอะไรไว้ เลยนะครับจากส่วนตัวของผมนะก็จะมีในฝั่งของการเปิด Copy Trade ไว้บ้างแล้วก็ในฝั่งของ position ส่วนตัวเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับคราวนี้พอมัน dip ลงมา ลักษณะแบบนี้เนาะมันก็ตรงกับตัว wave ที่เราได้มีการวางไว้ค่อนข้างพอดีเลยนะครับจากที่หนึ่งตรงเนี้ยพอมันจบ จุด peak ตรงนี้นะครับในการลงเนี่ยมันก็มีการทำการ corrective ขึ้นมาใช่ไหมเป็นขาสองซึ่งขาสองตรงนี้ก็จะมีสามขาด้วยกันก็คือ A B แล้วก็ C นะครับเช้านี้มีการ dip ลงไปค่อนข้างแรง ดังนั้นเนี่ยตรงนี้ถ้ามันไม่ทำการ ทะลุหัวหนึ่งตรงนี้ยังมองเป็น B ได้อยู่นะครับที่เป็น B ปกติเนาะแล้วก็มีการทิ้งของขึ้นมานะครับก่อนที่จะมีการปรับตัวลงห้าขึ้นต่อนะฮะซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดเราดูในภาพหนึ่งชั่วโมงอ่ะเข้าไปดูกันย่อยๆหนึ่งชั่วโมงตรงนี้ มันจะมีห้าขาที่ปรับตัวลงมาค่อนข้างชัดเจนเลยก็คือปรับตัวลงมาเป็นหนึ่งตรงนี้ขึ้นสองตรงนี้ แล้วก็เบรกลงมาเป็นสามลวดชันๆนะครับแล้วก็ ย่อเป็นสี่แล้วก็ลงห้าตรงนี้ นะครับค่อนข้างครบถ้วนในขาตรงนี้นะครับการปรับตัวขึ้นตรงนี้ อ่ะ A ขึ้นมาตรงนี้น่าจะเป็น B แล้วก็กำลังทำขา C ขึ้นมาแถวประมาณ หนึ่งแปดห้านะครับอันนี้ที่ผมมองไว้นะขา C ต้องแลบหัวหนึ่งขึ้นไปนิดนึงนะจากที่คาดการไว้หรือว่าอาจจะไม่ขึ้นก็ทะลุไปก็ได้อยู่แถวโซนประมาณนี้ เตรียมพร้อมนะที่จะทำการปรับตัวลงเป็นขาสามด้านล่าง ยาวๆไกลๆตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวเราดูกันอีกทีว่าขาสามอาจจะลงไปไม่สุดประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดมันมีการเบรกกลับขึ้นมายืนเนี่ย ด้านบน สองหมื่นหนึ่งพัน เลยอะไรเงี้ยเราก็วางแผนในการเทรดใหม่ทีแต่ตอนนี้ยังมองเป็นแบบเดิมอยู่นะครับคราวนี้ในฝั่งของห้าเหรียญเนี่ยที่น่าสนใจนะถ้าเกิดสมมุติ บี ที ซี เนี่ยมันมีการปรับตัวลงไปถึงจุดพีคอ่ะเรามองที่ภาพ day ก่อนแล้วกันจะได้เห็นภาพชัดเจนนะว่าถ้าสมมติ บี ที ซี ปรับตัวลงไปตามที่เราวางแผนไว้ตรงนี้ นะ zoom in เข้าไปนิดนึง กล่องนี้นะฮะ แถวประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน หนึ่งหมื่นสามพัน หรือว่าแบบ หมื่นหนึ่งพัน อะไรเงี้ยแถวๆนี้นะฮะ ห้าเหรียญไหนที่น่าสนใจถ้ามันยังไม่หลุดเทรนในการเทรดอยู่ นะครับเดี๋ยวเรามาไล่กันอันแรกเลยก็คือทางฝั่งของ บี ที ซี เนี่ยแหละที่เราควรจะต้องมีในพอร์ตไว้เพราะว่า บี ที ซี เป็นเหรียญที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็เป็นเหรียญที่ ทั่วโลกนะครับเชื่อมั่นนะครับอันที่สองเลยคือ อี ที เอช อ่ะดูในฝั่งของ อี ที เอช นะครับมันจะมีขาที่ค่อนข้างคล้ายคลึงกัน สำหรับ บี ที ซี เลยนะที่เรามีการวางแผนไว้ตอนนี้ตัว อี ที เอช เนี่ยมันมีการทะลุตัวแนวรับตรงนี้ลงมาเนาะเพราะฉะนั้นเรามองเนี่ยเป็นขาหนึ่งเลยขาหนึ่งที่จะลงนะ แล้วการย่อรอบนี้ขึ้นมาเป็นขาสองแถวนี้น่าจะมี A B C ขึ้นไปเหมือนกัน เพื่อที่จะลงสามแล้วก็น่าจะไปจบแถวประมาณนี้ ด้านล่างแถวนี้ ดังนั้น อันนี้เป็นหนึ่ง เอาคอยตัวหนึ่งที่เราควรจะต้องมอนิเตอร์ นะครับว่าถ้าเกิดสมมติมันจบขา ที่เป็นขาห้า wave ตรงนี้จริงๆอ่ะ ค่อนข้างสวยมากๆนะครับแล้วก็น่าจะเป็นจุดที่เอ่อเขาเรียกว่าไร้ความเชื่อมั่นในตลาดคริปโตละซึ่งนั้นน่าจะเป็นจุด peak ทุกๆครั้งนะครับจุดมันก็จะย้อนกันมาย้อนกันมากลับหัวกันไปกลับหัวกันมาอย่างเงี้ยตลาดมันก็วนๆอยู่แบบนี้แหละนะครับแต่เราต้องตามมันให้ทันนะครับอีกอันนึงก็คือทางฝั่งของ อ่ะครับที่เราค่อนข้าง bullish นะก่อนหน้านี้ bullish ค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็ตอนนี้ยังยืนอยู่เหนือโซนสะสมอยู่ได้นะครับโซนสะสมถัดไปเนี่ยถ้าเกิดตลาดมัน crash อีกรอบหนึ่งผมมองว่าด้านล่างแถวนี้เป็นจุดที่ เขาเรียกว่าจุดน่าสนใจ อีกจุดหนึ่ง นะครับที่ไม่ควรหลุดนะที่ไม่ควรหลุดถ้าหลุดเนี่ยอาจจะต้องไปวางแผนกันใหม่หรือว่าถ้าเกิดเราเทรดเป็นลักษณะของ curve สองเนี่ยก็เป็นจุดที่น่าสนใจในการสะสมเพิ่มถ้ายังไม่ทำ new low แบบไกลๆซึ่ง low ทางฝั่ง KUB เนี่ยมันก็ค่อนข้างไม่ได้ไกลมากเนี่ยมันอยู่ประมาณสิบห้าเนาะสิบห้า สิบแปด บาทอะไรเงี้ยนะครับแถวๆนั้นนะครับก็วางกลยุทธ์วางแผนกันให้ดีอันนี้คืออีกหนึ่งเอาคอยนะฮะอีกอันนึงก็คือทางฝั่ง โอ เค บี ผมมองแล้วโหดูกราฟค่อนข้างสวยเลยเพราะอะไรเพราะมันยืน มันเป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถยืนบนหัวตรงนี้ที่มันเบรกขึ้นไป ได้อยู่ นะครับ แล้วก็ถ้าดูจาก pattern ไกลๆเนี่ย น่าจะมีการปรับตัววิ่งขึ้นเป็นแบบ curve สามหลังจากนี้ได้ก็คือแบบ curve ที่ค่อนข้างชัน เกิดขึ้นได้ หรือว่าอาจจะมองเป็นมองหนึ่งถ้าเกิดมันมีการเบรกขึ้นไปตรงนี้น่าจะ bullish มากๆนะครับ ก็เอ่อ เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าจะมี risk reward ที่น่าสนใจ นะครับ อันนี้เพื่อนๆก็ลองเก็บไปเป็นการบ้านไปดูกันนะครับ อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายเนาะก็คือทางฝั่งของ Doge หรือว่าน้องหมาของเรานี่เองนะน้องหมาเรานี่เอง ซึ่งน้องหมาเนี่ยโซนสะสมด้านล่างนะ ผมเห็นว่าค่อนข้าง strong เลยไม่ไม่ไม่ยอมทะลุลงไปอ่ะนะครับเท่านี้ถ้ามันแข็งแรงแล้วมันสามารถยืนอยู่ได้เนี่ย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง เอาคอที่น่าสนใจ เราลองตี target ดูซิว่าถ้าตรงนี้มันเป็น curve หนึ่งจริงเนี่ย Doge น่าจะมี target อยู่แถวประมาณตรงนี้ ศูนย์สองสี่เก้า นะครับ ซึ่งการเทรดในในโซนแถวนี้มันไม่ใช่การไล่ราคาอยู่ละ มันเป็นโซนที่ย่อลงมาหาแนวรับ แนว stop loss แล้วไม่หลุด run trend ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ เป็นตัวสุดท้ายนะที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่ง คราวนี้เรามาดูกันในฝั่งของพอร์ต โอ เค เอ็กซ์ นิดนึงที่มีการแบ่งไม้ scalping นะ เป็นไอเดียกับเพื่อนเป็น case study นะครับ คราวนี้ Excel นะครับ ตอนนี้มันมีการ stop loss ช่วงก่อนอันนี้ไป ซึ่งผมเนี่ย stop มือไป เพราะว่าตลาดมันผิดทางจากที่เราได้มีการวางแผนไว้ตอนนั้น นะครับ คือ บี ที ซี เนี่ยถูกทางตามที่เราวางแผนไว้ ดังนั้นเนี่ยพวกเอาคอยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวที่เรามีการเปิด position เนี่ยผมก็เลย stop loss หมดเลย จากการเบรกรอบนี้ คือเป็นไปตามทางที่เราวางแผนไว้แหละ บี ที ซี แล้วคาดการณ์ว่าเอาคอยที่เราได้มีการเปิดไว้เนี่ย ตอนนั้นรู้สึกว่าจะเปิด แอล ดี ซี ไว้ แล้ว แอล ดี ซี เนี่ย มันดูเหมือนจะหลุดเหมือนกัน ผมก็เลยโยนทิ้งไปเลยนะครับ โยนไปก่อน เพราะว่า บี ซี น่าจะมีการ run trend เป็น downtrend ตามที่เราวางแผนปืดปืดลงมาเนี่ย ดังนั้นก็ stop ด้านบนไปก่อนนะครับ ก็ loss ไปประมาณ ยี่สิบ ดอลไม่เยอะนิดเดียวนะครับ ประมาณเอ่อ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ ของ สามร้อย ที่เรามีตอนแรกนะครับ คราวนี้ตอนนี้เราถือเงินสดอยู่นะครับ สองร้อยแปดสิบ เนี่ย คือเอ่อตัว total value ตอนนี้นะครับ แล้วผมก็ได้มีการแบ่งไปในฝั่ง trading นิดหน่อยเนาะ เดี๋ยวเรามาจัดสรรตรงนี้ที ถ้าเกิดมีการยิงออเดอร์แล้วนะครับ คราวนี้เราจะมอนิเตอร์ที่ ห้า เหรียญตรงนี้ ถ้า บี ซี เนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมาในโซนที่เป็นโซนที่ผมมองไว้นะ เนี่ย A B ขึ้นมา C แถวเนี้ย เราจะมีการปรับกลยุทธ์ในการเทรดฝั่ง short ส่วนหนึ่ง นะครับ ถ้าขึ้นมาเร็วๆนะ ตรงเนี้ยส่วนหนึ่ง แล้วก็ในฝั่ง อี ที เอช นะครับ เหมือนกัน วางแผนคล้ายกันเลย นะฮะ ในฝั่งคัพเนี่ย อันนี้น่าจะเทรดในฝั่ง โอ เค ไม่ได้นะครับ โอ เค บี เนี่ย เป็นจุดที่น่าสนใจในการเปิดฝั่ง long มีโซนแนวรับค่อนข้างแข็งนะแถวเนี้ย ถ้ามีการ dip ลงมาอีกนิดนึง หรือว่าถ้าดูในภาพ สี่ ชั่วโมงเนี่ย มีสัญญาณการดีดตัวกลับเนี่ย ผมจะมีการเปิดแล้วเดี๋ยววาง stop loss นะครับ อันนี้คือตัวที่ mark ไว้ก่อนเลยนะครับ ใส่สีแดงไว้เลยแล้วกัน ในฝั่ง Doge นะครับ Doge อ่ะดูภาพเล็กๆนิดนึง ดูเหมือนจะมีการพยายามยืนนะ ยืนยืนยืน ยืนอยู่หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยววาง stop loss ด้านล่างทีหนึ่งนะครับสำหรับเหรียญ Doge นะฮะ เดี๋ยวดูสัญญาณในฝั่ง บี ซี ก่อนว่าถ้าเกิดลงไปสุดละกำลังจะดีดกลับเนี่ย ตัวพวกนี้ จะเป็นตัวที่เราวางแผนไว้นะครับสองตัวนี้ก่อนเลยนะครับ แล้วก็ตัวออเดอร์ที่เราจะมีการเปิดเนี่ย ผมจะทำการเปิดเอ่อตอนนี้เราลบไปก่อนนะ เอ่อลบไปก่อน เราจะทำการเปิด นี่ นะครับนี่แล้วก็ อ่านี่สองเหรียญนี้นะครับห้าสิบ นะครับใช้ margin ห้าสิบ เหมือนเดิมเลย แต่เดี๋ยวเรามาวาง stop loss กันอีกทีว่า stop loss ตอนช่วง real time ตอนนั้นเนี่ยมันอยู่ประมาณไหนนะครับ ตอนนี้เน็ตของเราอยู่ที่ สองแปดศูนย์ นะ สองแปดหนึ่ง นะครับ ประมาณนี้ก็สามารถเปิดได้อีก หก ไม้ด้วยกัน ห้าถึงหก ไม้นะครับ ก็เดี๋ยวมาวางไอเดียในการเปิดกันอีกทีหนึ่ง วันนี้ก็มาอัปเดตเนาะในฝั่งพอร์ต ในฝั่งภาพรวมตลาดนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่นะว่ามันมีการ dip ลงมาค่อนข้างหนักหน่วงเลยตอนนี้ แล้วก็ล่าสุดมีข่าวเนาะในฝั่งของการที่ไม่สามารถถอนเงินได้ทางฝั่งของ คริปโต ดอท คอม นะครับ ซึ่งอยากจะฝากเพื่อนๆถึงเรื่องความปลอดภัยนิดนึงว่าตอนนี้ โอ เค เอ็กซ์ เนี่ยไม่มีประวัติเลยในการที่ถูกแฮ็กนะครับ หรือว่ามีประวัติในการที่นำเงินของลูกค้าไปใช้นะครับ ก็พยายามเลือกนะครับ Exchange ที่มีความน่าเชื่อถือแล้วก็มีประวัติที่ดีรายการอันนี้ฝากไว้กับเพื่อนๆทิ้งท้าย และนี่นะครับก็เป็น ห้า เหรียญที่น่าสนใจนะครับ ถ้าเกิด Bitcoin มีการปรับตัวลงมาในจุดพีคนะครับ เพื่อนๆลองไปทำการบ้านกันดูเนาะ หรือว่าถ้าเกิดใครมีไอเดียหรือมีความคิดเห็นนะครับ เกี่ยวกับ ห้า เหรียญเนี้ยก็พิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์ของเราฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่ง Cryptocurrency แล้วก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ